ไม่เอาคนที่ขึ้นไปเดี๋ยวเราไป
ดำเนินการในการพัฒนาสิงหนครของเรานะครับสิงหนครเมืองท่องเที่ยวนะครับนายโยอาศัยและก็ผู้คนน่ารักนะครับเราจะชูนโยบายตรงนี้นะครับในการขับเคลื่อนงานการที่เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวสิงหนครเราเนี่ยนะครับนำมาสู่เรื่องของการที่จะทำให้บรรยากาศนายโยนะครับแล้วก็นำไปสู่การเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยรวมนะครับวันนี้นายอำเภอต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับนายอำเภอ
วันนี้ก็ยังมีดอกไม้จันทร์อยู่นะคะดอกไม้จันทร์ยังทำอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว ค่ะ หลังจากนั้นมา หลังจากทำดอกไม้จันทร์แล้วนะคะเราก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ยค่ะเริ่มเริ่มเป็นกลุ่ม สมบูรณ์หนึ่งเป็นของเทศบาลสองเป็นของเกษตร นะคะเป็นกลุ่มของเกษตรแต่เราทำด้วยจิต จิตสาธารณะจริงๆเหมือนกับกลุ่มเราเนี่ยค่ะที่ตั้งมา ที่นี่พอเราตั้งมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็เกิด ความสุข
ยกแล้วก็มีเครือข่ายที่ ผู้คว้างรวมทั้งเครือข่ายที่ตัวละทับก็ไปเล็กเบียนเล็กเจ้านะ
พิพิธภัณฑ์ตาโนดเลย ทุกอย่างหมดต้นโนดได้ตั้งแต่ตั้งแต่ข้างบนลงล่างนี่ใช้ประโยชน์หมด ซึ่งในบริเวณผมนี่มีอยู่ยี่สิบเจ็ดตนตรงนี้ ในเนี่ยมีต้นโนดยี่สิบเจ็ดตน
เห็นนะครับนะที่ว่าได้ให้โอกาสโอ้ชมรมบิลาเขา คนที่มาวันนี้สามสิบคนนี่ก็คนพอได้พี่นะในเชิงผู้ทรงคุณวุฒินะครับเพราะว่าอดีตหัวหน้าหน่วยงานและก็ปลอมภรรยานะครับแต่ถึงกับหลากหลายกับเหมือนว่าคลึงของจังหวัดนะครับเพราะว่าต่างบางกล้ำนาวีงานใหญ่อะไรต่างๆกันมาครับเนี่ยครับแต่เดี๋ยวตอนเดี๋ยวแสดงตัวตนกันมั้งก็ได้นะครับอดีตผู้กับหรือว่าอะไรอะไรก็อยู่ในนี้ครับคือบิลล่าเขานี่ก็ตามเทมนั้นแรงถึงว่าชอบตอให้เวลา เราก็ไปเช้าเช้า ถึงเช้าเช้านี่ก็แปลว่ามีเรื่องมาเล่ามีข้าวมาแจงเอาความคิดมาแล้วกระเทือนไปเลยครับถึงคลิป
ปลาจะมาอยู่เต็มในวงนี้ครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเอาอวนเนี่ยไปลองจับลอมลองเล่ พอลอมลองเล่เนี่ยมันจะได้มูลค่าประมาณ สามพัน บาทต่อต่อหน่วยครับปลาติดติดได้จากเนี้ย คนหัวไซครับที่นี่ก็ไปทำส่วนตัวไอ้เต็มเลย นอกๆไปทำส่วนตัววันหนึ่งก็ไปจับหนึ่งอันนะครับได้ สามพัน บาทครับ
พระธาตุชะเลนะครับจะไปไหว้พระธาตุชะเลแล้วร่วมกับไปใต้หลวงปีเกมลิงชะเล แล้ววนกลับมาถึงส่วนเด่นย่าก็ประมาณเที่ยงวันนี้แหละได้กินข้าวเลยกันคุยกันตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าตรงนี้มันทำได้นะครับทำได้คือตอนนี้ไม่ทราบว่าเดินหน้าไปสักกี่ปีได้
อ่าเรายังยังยัง
ตอนตอนนี้ ที่ทำเดินหน้า
บอบลิง
รูปเจดีย์เนี่ย ถึงกับมันนานหลายปี แต่ไม่รู้ ไอ้เจดีย์นั้นไม่รู้มันอี ไอ้ยอดเลี่ยมมันหาไม่ไม่รู้มันฮักหรือว่าก็ทำไม่ได้มัน แต่ก็ไม่เห็นแต่ละมันมันไม่มี
ในโอกาสที่ชมรมบิลล่าครับได้มา ชมบิลล่าพาเที่ยว แล้วก็น้องแดงอยู่ที่ท่าแข้งนะน้องแดงได้มีน้ำใจเอาน้ำตาลสด มาเลี้ยง นะครับน้ำตาลสดนี้เกิดจากน้ำใจของน้องแดงย่อยทีละยศทีละยศนะครับน้ำตาลโนดน้ำตาลโนดเนี่ยนะครับถึงกับชมรมบิลล่า คุณครูชวนชมกับผมนะครับก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆ นะครับพาเข้ามา ให้น้องแดงหนึ่งพื้น นะครับขอบคุณแทนน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหว้ไหว้ขาเดียวขึ้นปาด ไหว้ขาเดียวขึ้นปาด
อ่าครับนี่ครับที่เขาเรียกว่าแกมลิงชะเลนะครับเป็นที่ดินสาธารณะที่ตำบลชะเลเขารักษาไว้ได้นะครับ นำเสนอโครงการขุดเป็นอ่างเก็บน้ำเก็บน้ำจืดไว้ช่วยในช่วงหน้าแล้งนะครับ อ่านี่เวลาน้ำมาการลงมาของตรงนี้ครับนะครับได้เก็บเอาไว้
ที่ไหนได้อ่ะ
อ่าครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็นน้ำร้อยนะครับเพราะว่า ระบบปิดเปิดกล้องประตูน้ำนี่หลุด ครับการเราคงจะขับบนนะครับพอเวลา
เดี๋ยว ผมขายดินตรงนั้นนี่เดือดไหม
ไม่เอา
แล้วก็ที่ดินพี่แมวพี่นี่
ดินน้องดินน้อง
ขาย
คือถ้าว่า ลงมีระบบ
ที่จะเลยที่บางเคสก็มีทีนกันนะครับ บางเคสก็มีกับเหล็กวันนี้ บางเคสกับวันนี้
เดินไปเลยครับเดินไปเลย
นะครับ เอออาจารย์ได้อยู่พวกในรอบที่
ผมกลัวคนอื่นหรอกสำหรับผมนี่ตีที่พร้อมนี่ไปถึงบ่ายโมงนี่เราว่าผมกินข้าวนี่ยังไม่ลาดี
ช่วงอาหารเที่ยงก่อนนี้นะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างเลี้ยงเช้าก็ไม่ได้ ไม่ได้รอกมากันมาที่ ครับกับข้าวนี่นะครับคั่วไก่ กับลูกนุ่น ก็มาไล่วันนะครับเดี๋ยววันพี่น้อง
วันนี้ลูกนุ่น
วันนี้ลูกนุ่นนะครับ คั่วลูกนุ่นกันมาจาก ไล่คณะแล้วนะครับมากินลูกโนด คั่วกุ้งครับแล้วก็ อดีตกำนัน ยอดเยี่ยม ปี ห้าแปดนะครับ เป็นบิลล่านะครับ กามาเล็กน้อยครับ สมัย นานๆเลยนะครับชุ่มต่างๆไขว่กว่ามั่งปลาปลาอะไรแบบนี้นะครับมาตรงนี้ นะครับ
น้ำน้ำเลซาบเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนไอเนี่ยกับอ่ากับเป็นเล่และก็ตำหน้าและก็ขึ้นตาม กับมีตะวันนะครับแต่ว่า ลักคิด ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
มาวันนี้นี่ ได้ไปหาศูนย์เลย แต่มาศูนย์นี้ดีใจ ดีใจว่าได้กินแกง ภาษาบ้านพอจ้อยก็ว่าปนี่นะนี่ภาษาผมนี่ก็เรียกลูกนุ่น ภาษาบ้านบ้านบ้านลูกเรื่องก็เรียกลูกนุ่นแต่พอจ้อยก็ว่า แกงลูก แกงภาษากมอน แกงลูกนุ่น
ต่อไปกันนั้นฉันไม่อยากทุกหลุกลุง ถึงมากกันตั้งขั้นรถถ้าว่าก็จัดการลุงพวนคนเดียวก็เดี๋ยวเผื่อนี่ทุกหลุกลุงกัน ลุงพวนแค่ตามหลังมาดีวะ
ให้ฮะจริงๆผมแอบฟังอยู่ แอบแอบฟัง ข้องหวดโบราณโอกอยู่ ครับผมที่มีวิทยุสองเครื่องแต่เล็กอยู่ที่บ้านเครื่องอยู่ที่สวนเครื่อง ถึงเหตุการณ์สามสี่ห้าปีถึง ถึงวิทยุขึ้นนิดนึง
น้อง อ่าน้องเอียงเอียงนะเอียงเยอะๆนะขอบคุณมากครับ ทีนี้ผมมันนะก็ไม่มาวันนี้นะ ผมเป็นคนพูดผิดอยู่ตลอด วันนี้ต่อไปจากนี้นะผมจะพูดทุกแหละ ก็ผมเรียกว่า ที่ก็บอกว่าเทพยานผมว่าต้องเทพยา ผมผมคิดว่าเหมือนกับนามสกุลผมรู้จักครูชะน้อง อยู่สะเดา นามสกุลเทพยา
วันนี้ผมดีใจนะครับนี่ดีใจมากเลยที่ว่าได้ ตัว อะไรก็ว่าบิลลาเตียวป้าบิลลาป้าเตียวนะนายคิดจำว่าเราที่เล็กนั่นเล็กพี่เล็กโต้คือไม่ได้จดไม่ได้เขียนมันเปื่อน ก็
ถ้าไม่ผิดไม่ใช่กินมา
ครับถ้าเล็กไม่ผิดไม่ใช่นายจิตปนาน
หลังจากที่ว่าเราก้าวไล่ไปแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยต้องบังคับว่าอย่าเกินสามนาทีเดี๋ยวว่าก็ผมจะว่าขึ้นไปเลยนะผมจบตรงนั้นนะครับจบเพราะว่า ข้าวที่เคี่ยนไปถึงร้อนนั้นตามว่าไม่จบมันมันไม่ร้อย
เนี่ยที่นะคะหรือแม้แต่ว่าอีจับภาพเอาไว้ที่ว่ามาเป็นโคโคแนะนำเลยดีไหมคะ อ่ายิงยิงสักทีนะคะบิลลา
ป้าจ้าน้องก็ยังแต่ดาบนายดาบนายห้อง นายห้องนี่นายดาบดาบตำรวจจักรพงศ์เพชรรัตน์ครับเกียรติครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาท่านประเทศบางสุวรรณครับซึ่งก็เพิ่งหมดเวลาไปเมื่อธันวาครับจริงๆแล้วผมว่าเกิดที่นี่โดยแต่ว่าออกจากบ้านเนี่ยสิบปีในตำบลบางคาดหลายๆท่านคงจะรู้จักว่าเป็นตำบลที่เหมือนจะกันดารที่สุดของจังหวัดสงขลา
มีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา
ตั้งแต่ปีสี่สิบจนถึงป่าอาชญากรรมเมื่อปีหกสองครับก็เลย ผมตอนนี้เรียนพีปีนะครับหน้าที่หนึ่งว่าผมสำนึกในพระคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและผมก็สำนึกในพระคุณของป่าเปรมและก็พ่อแม่ของผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับหล่อล้อมเนี่ยให้เราเนี่ยต้องมาสร้างสร้างอุดมการณ์นะครับสร้างอุดมการณ์ตามป่าเปรมเนี่ยครับตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยครับสิ่งที่ผมทำได้นะครับก็คือต้องฝากพื้นที่ต้นแบบแล้วก็ต้องฝากคนต้นแบบไว้เนี่ยเราจะไปมองหาคนต้นแบบที่อื่นเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับเราต้องหาที่ตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับพี่ปีครับ
ยังไงลูกบ้านสั่งบ้านสั่งเดี๋ยว
การข้างสามรายครับการข้างสามรายซึ่งจะว่าเอ่อ ผมไม่มีน้ำเพียงพอที่ทำได้
แล้วแล้วปลาแดง
คือปกติมันจะเป็นโรคมาผมก็โมพวกนี้
มันอีเล้งเลยว่ะ มันมันตั้งแต่อีเล้งได้ละ
เราไม่ลง ไม่ได้พ้นผมเลยว่า
ไม่ลงลงลงกำเลยที่
ดีว่าเหมือนตอนนั้นเราเข้าทางนู้นนะ
จริงไงเดินแต่ก็ว่าเดิน กำลังการเดินเลย เรียนโทษกันปีนึงมันดี
เอามาดม อ่าน้อง กันเสียที
หกสี่
อ๋อผมผมก่อน
เนี่ยปริกดินที่งานนคร
ชื่อก็ก็ชื่อ
เออ
ชื่ออะไร
จริงนะปีซักมังค่าทองนะครับ
ครับผม
เล่นก็เรียกหม้อเหล็ก
หม้อเหล็ก
อ๋อนี่หม้อเหล็ก
หม้อเหล็กครับพื้นเพเดิมเพิ่งเป็นคนนครศรีธรรมราช
ครับผม
มาได้แควนที่ต้องป้าแต่งงานเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ครับการทำงานที่นครตลอดเสาร์อาทิตย์ก็มาสร้างสวนนี้นะครับ
ครับผม
ผมสร้างสวนสวนแรกที่ต้องกล้าในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับสร้างสวนปาล์ม เป็น
ไม่ใช่สวนนี้นะนี่
เป็นนี่นี่สวนที่สวนที่ห้าอยู่ใกล้เคียงสวนที่หกอยู่ใกล้เคียงครับครับหกสวนหมดสร้างนี้ หกสวนทำคนเดียวไม่มีลูกน้อง
ชิมชิม ชิมลาวเลยค่ะ
ชิมลาชิมลา ลงมันลงใหญ่
เนี่ยตัวเดียว
ไปเลยครับนี่นี่เอาคนวี
มองไปเลยซ่องลอยมองไปเลยซ่องลอย
พี่สาม
ไหนยิงกดปิดไหนยิงกดปิด แล้ววันนะเหมือนต้อง
ที่จะพักผ่อนของตัวเองนะครับผมเริ่มทำเมื่อปีหกสิบ ก่อนเกษียณอายุราชการสี่ปีนะครับผมเกษียณปีหกสี่พอปีหกสี่เกษียณเสร็จก็ มาอยู่นี่เลยมาอยู่ก็ตอนนั้นไปกลับจากท้องท่าบ้านอยู่ท้องท่าก็เริ่มสร้างสร้างกระต๊อบหลังนี้ครับนะครับผมอยู่ทำงานที่นครศรีธรรมราชผมสร้างสวน เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับช่วงแรกที่ที่ที่ชนนะตั้งแต่ปลูก เอ่อปลูก กาแฟ นะปลูกกาแฟ แล้วก็ปลูก ถอนกาแฟปลูกส้มโอถอนปลูกยาง แล้วก็ที่งานโคนเนี่ย เป็นชั้นดินเดียวกันครับนะคือดินดินเหนียวที่น้ำลีเข้าถึงนะครับเหมือนกันเลยปักนั่งกับมีไปเล่ทุกท่าปีปักนั่งก็คือเขาเป็นเป็นเป็นหน้าอะไรกันน้ำลีเข้าถึงของเราตรงนี้ครับประมาณถึงหกเดือนค่อยครับค่อยค่อยเชี่ยว นะเป็นเป็นมากๆเลยนะตุกแปลงเดี๋ยวแหวกนี้ถ้าพุทธ
ถ้าอยู่แต่บ้านเนี่ยมันเจ้าก็เลยมาตั้ง ขั้นแรกเนี่ยตั้งเป็น คณะเพลงบอกก่อนนะเพลงบอกต้องเกล่าไปศึกษามาจากอาจารย์พงษ์ นะ ลองเพลงบอกเนี่ย ลอง
หลุยแรงอะไรมันสมบูรณ์นะพัดนะครับนี่ผมพอดีไหวนุ่มันแก้วเยอะเลยเดียว ซึ่งนี่ก็มาส้มโอ ไปไอ้
กล้วยน้ำว้า
เออกล้วยน้ำว้า ยังเลยยังไอ้ไอ้ไรลำไย
ลำไยป้าเม็ดในไปเดียว
ครับ
ไม่รุ่นเรา
ป้าเม็ดลบมาแล้วนะครับซึ่งเนี่ยผมก็ อ่าพอว่า บายใจแต่ถึงกับทุกอย่างมันเป็นความประทับใจนะครับซึ่งโดยเฉพาะว่าพลิกแผ่นดินสิงหนครนะคือคือเหมือนกับเราวันนี้สิงหนครกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็กระซิบว่าลบได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้พลัง พลังที่จะกลับไปทำมัน กลัวว่ามันจะตกล้นเดี๋ยวว่างตั้ง เก็บลบโดยเฉพาะผู้จัดการจรัญอรุณพันธ์สิงห์ปลาเนี่ย เพราะว่าปีก็ทำเรื่องนี้อยู่ประมาณเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละนะครับเป็น
เออก็ว่าเลย ฮะ คนรักเขาก็ว่าเลย
นี่มันลึกตายลึกไปหมดแล้วนะแต่ว่า